คิดก่อนคลิกเพื่อชีวิตไร้ปัญหา ปัจจุบันโลกของอินเทอร์เน็ตโลกของคอมพิวเตอร์เป็นโลกที่กว้างใหญ่ไร้พรมแดนสามารถเข้าถึงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเวลาอันรวดเร็วไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าชมและเชื่อมถึงกันโดยเกือบจะไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่นี่คือดาบสองคมครับ เพราะในขณะที่การส่งข้อมูลข่าวสารในโลกของคอมพิวเตอร์มีการเชื่อมต่อและส่งถึงกันได้อย่างรวดเร็วในมุมกลับกันหากข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแก่บุคคลหรือส่วนรวมก็ย่อมจะเกิดผลร้ายอย่างใหญ่หลวงเช่นกัน การส่งต่อภาพโป๊คลิปแอบถ่ายภาพลามกหรือข้อความใส่ร้ายป้ายสีใครต่อใครเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไปในโลกของอินเทอร์เน็ตยิ่งกว่านั้นอาชญากรรมในโลกของคอมพิวเตอร์นับวันจะมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเช่น การฉ้อโกง การประมูลขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตโดยการหลอกลวงเป็นต้น ฉะนั้นทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือกระทรวง ไอ ซี ที ในฐานะผู้รับผิดชอบจึงได้ร่างกฎหมายใหม่ออกมาบังคับใช้เพื่อควบคุมเกี่ยวกับการกระทำความผิดในระบบคอมพิวเตอร์นั่นคือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหรือระบบคอมพิวเตอร์ทราบหรือไม่ว่าการกระทำใดบ้างที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้กระทำความผิดจะได้รับการลงโทษมากน้อยเพียงใดหากลองศึกษากฎหมายฉบับดังกล่าวจะพบว่าการกระทำของผู้ใช้บริการระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับได้แก่การนำข้อมูลที่ไม่เหมาะสมเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เช่นข้อมูลอันเป็นเท็จที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนทำให้ผู้อื่นเสียหายข้อมูลความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายรวมถึงการนำข้อมูลลามกอนาจารเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งคนอื่นๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลนั้นได้ไม่ใช่แค่ผู้นำข้อมูลเหล่านี้เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์หรือเว็บไซต์ต่างๆเท่านั้นที่มีความผิดผู้ที่เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ก็ถือว่ามีความผิดได้รับโทษเช่นเดียวกัน นอกจากนี้การนำเข้าภาพตัดต่อภาพดัดแปลงโดยวิธีการใดๆของบุคคลอื่นเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์โดยมีเจตนาให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายก็ถือเป็นความผิดต้องโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับใครที่ถูกนำภาพไปตัดต่อในลักษณะดังกล่าวสามารถดำเนินการร้องทุกข์ได้หรือถ้าผู้เสียหายตายไปเสียก่อนพ่อแม่สามีภรรยาหรือลูกยังมีสิทธิ์ร้องทุกข์ในฐานะผู้เสียหายได้ต่อไปนี้ใครที่ชอบเอาภาพดาราภาพคนดังหรือภาพตัดต่อดัดแปลงของใครต่อใครเข้าไปโพสต์ในเว็บไซต์ต้องระวังตัวเพราะจะเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายฉบับนี้ทันที ส่วนบรรดาแฮกเกอร์ทั้งหลายฟังให้ดี เพราะการกระทำใดๆ ที่เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะต้องได้รับโทษจากการกระทำของท่านดังนี้ ถ้าท่านเจาะระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึง มีความผิดจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าท่านได้เข้าไปดูข้อมูลของเขาด้วยแล้วก็ จะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับยิ่งกว่านั้น ถ้าท่านทำการปลอมแปลง ทำลาย แก้ไขข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือทำการใดๆ ที่ไประงับ ชะลอ ขัดขวาง หรือรบกวนการทำงานระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น มีโทษจำคุกสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีครับ ส่วนพวกที่ชอบดักรับข้อมูลของผู้อื่น ระหว่างการส่งข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายฉบับนี้ด้วย โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พวกที่ชอบส่งอีเมลที่ปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มา เช่น สแปมเมล ทำให้รบกวนการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ก็ถือว่ามีความผิดต้องโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การเผยแพร่เนื้อหาที่มีลักษณะข้างต้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่จากเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ดี เอ โทรศัพท์มือถือ หรือระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีความผิดเช่นกัน ดังนั้นต่อไปนี้ผู้นิยมการ forward อีเมล หรือคลิปวิดีโอต่างๆ จะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะอาจจะกลายเป็นผู้เผยแพร่เนื้อหาที่มีความผิดตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โทร หนึ่ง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  สายด่วนภาครัฐเพื่อประชาชน หรือคลิกเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช คิดก่อนคลิกเพื่อชีวิตไร้ปัญหา ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร